ตอนที่กูเรียนนั่นตัวคนนั่น
เอาสวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมครับช่องเสี่ยเบียร์ ดั้มซิ่งครับนี่ พักเที่ยงครับ เดี๋ยวพาไปชม10 ล้อวิ่งงานคู่กับ6 ล้อหน่อย พักเที่ยงก็หาปูครับ หาปู หาหอย <laughs> นายห้อยของเราครับนี่ นี่ครับนายห้อยของเรา ดูทีมงาน
เขาเฮ็ดโรลนาดไอ้ป้อนได้แล้วนั่นน่ะ
นี่ มังพ่อนี่คือกันนี่
โดดโยงเลย
ว่าเขาเรียนศาสตร์แล้วเลี้ยวไปมันยังโดดเนาะ
เอา ผู้รับเหมาก็จะมาครับ รถดำก็เพิ่งกินข้าวเสร็จครับนี่ ผู้รับเหมารายใหญ่มาแบบโอ้ย ยังไงก็ แม่นปักตะไคร้ยัง มึงจะไปปักไอ้ ใบบักกูดเด้อบ่อยู่เด้นี่
เครื่องต้มยำปักแล้ว
นี่งานเหมาเดี๋ยวผมพาไปชมหน้างานกันสักหน่อยเนาะวันนี้เนาะ สี่เนาะ เผื่อจะได้ งานแบกครับวันนี้ ไม่แบกกระแดกก็ได้ <laughs> แดกแนบ <laughs> ใส่หั่งหัวน้ำหวานแม่นแม่นมึงเห็นหัวน้ำหวานบ่เห็นเครื่องหนึ่งบ่
ผู้ดำก็ว่าอยู่มันอยู่ต้น
ตัวนี้แหละ
ตอนนี้มันสัตว์ออกมามันนี่เลย
เออ
บินออกบึ้มเลย
เฮ้ยหั่งยังวะนั่น ไม่เห็นเลยครับ
ไอ้พวกไอ้พวก
ฮะ นี่มันไหเคียงต้นไม้เลย บอกกับมันแล้ว เออ นั่นแหละ ฮะ เออ น้ำบอกว่ามัด น้ำออกแต่ว่ามันยังเปียกอยู่ในสระ
โอ้ ตัวนี้ไปเทสันล่างวะนี่
ได้ เดี๋ยวเปิดทางไปพอได้รถถอยหอนเดี๋ยวจ้วงกันเลย
หมูดินอันนี้ไปใส่แล้วหมูต้มไปใส่
ได้เว้ยเลยนี่ ผู้ใดไปก่อนมา เจ้าวะ
10 ล้อแล้ว
เอา เดี๋ยวปูไปก่อน เดี๋ยวผมจะไปกับ10 ล้อครับ สามลิงของเรา บอ เดี๋ยวขี่หน่อยสิ รถปั้นมานี่กับมือครับ คันนี้ปั้นมากับมือกับตีนผมเลยครับ เครื่องก็ วางเองครับ แหนบหน้าเปลี่ยนเกียร์ เฟืองท้ายผมจัดให้มาใหม่หมดครับนี่ ถังน้ำมันก็ได้มาใหม่ครับ สุดจัดประหลัดบอก ว้าว โอ้ พี่น้องดู รถใช้มือเดียวครับคันนี้ อีกมือจับประตูครับ ไป จวดครับ จวด ไป
ของเข้าอย่างครับ ชิมรอออกก่อนบ่
เออ
อ้าวลมมันขึ้นเลย
สิบล้อก่อนแล้วนะอ๋อ โอ้ลมมาแล้วนี่ เดี๋ยวพาไปชมที่เทกันหน่อย แหม ออกหนึ่งธรรมดาเลยครับนี่ เฮ้ยเสียงยังวะ
หัวมันหัก
แม่นเหรอ
กระดูกมันหักไหม
โอ้
แล้วมันค้ำเครื่อง
ไม่ต้องเหยียบคาดเลยเนาะ เออคล่องแล้ว
ถ้ามันได้รอบ
อ่ะโอ้ นี่ครับนี่ บอกแล้ว
ได้รอบได้อยู่
อีตันนี่สุดยอดครับนี่ โอ้เบาดิพี่แนวพัก แรงครับแรงครับ คันนี้นี่
รัดมา
เออ คันนี้จะได้เฟืองท้ายใหญ่นี้แบบโอ้สุดจัดเลยครับนี่ ต้องสืบเลยคันนี้
กูอยากขาดมึงเก่า
ถ้าดุมมันแน่นมันยังไม่ขาดง่ายหรอก
เฮ้ยขาด
แม่นหรอ
แล้วขึ้นดันตั้งแต่น่ะ แล้วกระชากขาดเลย
บึ้ดเลยวะ
เออ
คันนี้พอข้างนี่ขาดบ่อยครับวันนี้ไป อันนี้เขาแลกเกียร์ยังเกียร์ซี่ป่ะ
ตาม
เกียร์สามเหรอนี่กับเกียร์สามธรรมดาครับนี่
โอ้มึงทางนี่เรียนเกียร์ซี
เอาจากแล้วเนาะ
นี่เขาย่านลุงนี่โอ้โห
นี่วะ มันเอียงวะเนาะ
เราเหยียบ
นี่ครับ ทางก็โหดหน่อยนะ MG นะ โอ้
อะไรมาเลย
นี่ครับ สุดยอดครับนี่ เกียร์สี่แล้วครับนี่พี่น้อง ไม่ต้องเหยียบคลัตช์ครับใส่เกียร์นี่ บบเปลืองใช้เกียร์เลื่อนเก่าเลยเนาะ เกียร์เก่านี่มอเตอร์โทรมาโอ้พี่ <laughs> มีคนซื้อต่อไว้แล้วสั่น <laughs> โอ้ ไป ยาวครับเดี๋ยวเราไปดูที่เทเลยนะวันนี้ ไม่ไกลครับวิ่งประมาณโลนึงแล้วท่านเนาะ วิ่งโลเดียวครับ งานเมาของเราวันนี้ ตอนนี้ถึงที่เทแล้วครับนี่ เดี๋ยวเรามาดูกอง10 ล้อกัน ว่าจะใหญ่แค่ไหน นี่ก็6 ล้อครับแบกมาใกล้ๆกันเลยครับนี่ โอ้ โอ้ เดินนานเลยเว้ย นี่ครับโอ้ คันนี้ก็ KT 725ครับ แต่ก็โมมาเยอะพอสมควรครับนี่ ดูอ่ะอู้ อู้ เมื่อกี้ปาวีบาดกองดินไหม อีปะ เอ้า สังเกตดูกองดินนะพี่น้อง ปักยังงี้ปะ จัดครับ นี่ ก็งานเมาครับงานนี้ถมเต็มนี่แหละครับ เยอะพอสมควรครับเพิ่งลงวันแรกเนาะสีเนาะ ก็ไม่มีอะไรมากมายครับคลิปนี้ให้ดู หน้างานครับ น้ำยังของมึงเนี่ย
น้ำยังน้ำส้วมบ่
วอ
โอ
โอ้มีว้อครับมีวอคุยกันครับ
แล้วน้ำเลยน้ำขวดอยู่นั่นรถตู้นะ แม่น เออ
สั่งน้ำครับสั่งน้ำโกโก้ครับ1 แก้วครับ
น้ำโกโก้
ตามตูดไปเลยครับงานนี้วิ่งไม่ไกลครับวิ่งใกล้ๆครับประมาณ1 กิโลนะครับนะรถดำก็เที่ยว50 บาทครับ
40ไป
<laughs> สมบังบอก40พอครับงานนี้โอ้รถมึงก็บ่นิ่มเลยวะจี โอ้10 ล้ออบตแล้วมันยังนิ่มเนาะ
โอ้มึงจะไปนี่
โอ้ตายตายเกียร์หาเนาะว่าซั่นอีปอ
หัวรุดเดี๋ยวมึงกูไป
ไม่ไหวครับงานเมาวันนี้นี่ต้องเดี๋ยวเราต้องซื้อ10 ล้อไปอีกคนละคันแล้ววะ เอา2อย่าง งานเที่ยว6 ล้อครับงานเมาขึ้น10 ล้อเพราะว่าแมคโครเราตัวใหญ่แล้วครับ เดี๋ยวอาจจะมีข่าวดีครับอาจจะจัดโคมัสุรุ่นหนึ่งมาเสริมทัพอีก
เอา รุ่นใหม่เดี๋ยววะ
เอาโคมัสุรุ่นหนึ่งกล้องหลัง MO มาครับ
กองไฟหายไปเลยหมดเลย
กล่องไฟหายไม่ได้ครับพวกนี้กล่องไฟ24 โวลต์ครับ กล่องไฟหายเมื่อไหร่นี่บรรลัยครับสตาร์ทติดครับ ทางก็อาจจะ แคบนิดนึงครับแต่ว่าก็พอไปได้ฟังนั้นเคยแล่นเที่ยวนะ นี่ไปนั่งกันเบิด
ไป กันรถดำคันสุดท้ายเรียนฟังนั้น คัน10 ล้อคันแรก
ก็ได้ลบอยู่เนาะ
โอ้ใครก่อน มาถ่ากันอยู่ทางนี้อยู่
ใส่ปลาวีใส่แบบนี้เนี่ยยังเนี่ย
เออ
โอ้ยบางเฉาก็บอกไอ้
ว่ามึงดีบไปหน่อยนะว่ามึงเหลียวมันยังหยุบเลยนะ ว่ามึงหมุนไม่โค้งมันยังหยุบ
มันเป็นปูนตรง สบายครับ ก็ไม่มีอะไรครับ คลิปนี้ดูเส้นทางเนาะพี่น้องเนาะ ตามตูดปูดำมาติดๆครับนี่ สมหวังร้อยเมียก็เหยียบอย่างเดียวครับช่วงนี้
เหยียบบ่ออกแล้ว ใส่หลายโพด
ดินก็ไม่มีหนืดครับ เพราะว่าถ้าหยุดก็จมเลย <laughs> ไม่มี งานสบายครับ งานสบายวันนี้ ชอบครับ งานเหมางานแปลงวันนี้ผมชอบครับ ราคาถูกๆครับ ถูกกว่า 10 ล้อเหมานิดนึงครับ <laughs> นี่ถึงบ่อแล้วครับนี่ บ่อก็ประมาณสามงานครับ เขาให้ขุดบ่อสามงาน ไม่งั้นก็เอาเท่าที่เต็มพอดีครับนี่ โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวเราชมคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ